สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Channel Tarot by jummy นะคะ คลิปนี้นะคะเราก็จะมาอัปเดตดวงความรักให้กับเพื่อนๆชาวธาตุดินกันนะคะ ชาวธาตุดินนะคะก็คือผู้ที่เกิดราศีพฤษภ ราศีกันย์ ราศีมังกรนะคะ การแบ่งวันที่นะคะเราใส่ไว้ให้ที่ด้านล่างใต้ description นะคะ เป็นการแบ่งแบบโหราศาสตร์ตะวันตกนะคะ แต่ว่าถ้าเพื่อนๆจะชมแบบลัคนาราศีดาวศุกร์ดาวจันทร์ก็ได้นะคะ ไม่ได้ซีเรียสในเรื่องของการแบ่งวันที่นะคะ ก็ดูไว้นะคะ เพื่อเป็น guideline เพื่อเป็นแนวทางก็พอนะคะ อย่าไปอินกับมันนะคะ อ่ะ คลิปนี้นะคะเราก็จะมาอัปเดตกันนะว่า ความรักนะคะของเพื่อนๆชาวโสดของเรานะคะ ในช่วงเดือนมกราคม หกสี่ นี้นะคะ สถานการณ์ของเพื่อนๆจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ อ่ะ เรามาดูกันที่สถานการณ์ของตัวเพื่อนๆกันก่อนเลยเนาะ ขอดูนะคะ สถานการณ์ความรักของเพื่อนๆหน่อยค่ะ ว่าคุณไปเจอกับเรื่องราวอะไรมาบ้างคะใบแรกนะคะขึ้นมาเป็นสองเหรียญ The World หนึ่งดาบ Judgment และเจ็ดดาบนะคะ เรื่องราวความรักนะคะของตัวเพื่อนๆนะ ในช่วงที่ผ่านมาจนถึงช่วงปัจจุบันนี้นะคะ เอ่อ ตัวคุณนะเหมือนกับว่าคุณไปเจอกับความสัมพันธ์ที่มันวนๆเวียนๆเนาะ รักๆเลิกๆนะคะ มาๆหายๆเนาะ ในความสัมพันธ์กับใครคนหนึ่งนะคะ น่าจะเป็นคนเก่าคนในอดีตของคุณนั่นแหละ คนที่คุณแบบว่าเคยสานความสัมพันธ์กันนะคะ แล้วก็เป็นอะไรที่แบบว่า เอ่อ เดี๋ยวก็ดีกัน เดี๋ยวก็เลิกกันเนาะ มามาหายหายนะคะ ความรักของคุณกับใครคนนี้ มันอาจจะไม่ค่อยประติดประต่อกันเท่าไหร่เนาะ เพราะว่าคุณสองคนแบบ มันรักๆเลิกๆกันน่ะ วนๆเวียนๆกันอยู่อย่างเงี้ยนะคะ และ อ่า ถ้าในช่วงนี้นะ ถ้าคุณกับเขานะคะ เคยห่างหายกันไป <laughs> ในช่วงนี้นะคะ มันอาจจะมีการวนกลับมา <laughs> เจอกันใหม่อีกครั้งหนึ่งนะ เหมือนว่ามันจะมีการมารื้อฟื้นความสัมพันธ์อะไรอะ ระหว่างคุณกับใครคนนั้น อืม แล้วก็ในช่วงที่ผ่านมานะคะ ที่คุณกับเขาเงียบกันไปนะ มันก็มีการแอบตามสืบตามส่องอะไรกันด้วยนะคะ คุณอาจจะส่องเขา เขาอาจจะส่องคุณก็เป็นไปได้นะคะ แล้วก็อาจจะมีการแบบ เอ่อ อาจจะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะที่แอบทำอะไรลับหลัง ในความสัมพันธ์นี้ก็เป็นไปได้นะคะ ที่คุณนะคะกับใครคนนั้นจบความสัมพันธ์กันไปแล้วทำให้คุณกลายเป็นคนโสดอะ เพราะว่าใครคนนั้นของคุณเขาอาจจะ แอบไปซุ่มคบกับคนอื่นอาจจะไปคบกับใครใหม่ๆก็ได้นะคะ เราก็เลยอาจจะแบบมีการแบบ จับได้นะคะแล้วก็เลยทำให้ความสัมพันธ์ของคุณกับเขาก็มีการ จบกันไปนะคะตัดความสัมพันธ์กันไปก็เป็นไปได้หรือในบางท่านนะคะอาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่แบบมัน มีการทำอะไรที่มันแบบว่าค่อนข้างย้อนแย้งนะ เอออาจจะแบบคิดอย่างหนึ่งแต่ไปทำอีกอย่างหนึ่งก็ได้นะคะ ก็เลยทำให้ความสัมพันธ์น่ะมันจบกันไปนะคะแต่ว่าเหมือนว่าในช่วงนี้คุณกับเขาน่าจะมีการแบบ วนกลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งอ่ะอืม หรือว่าถ้าคุณกับเขามีการวนกลับมาเจอกันแล้วช่วงนี้คุณกับเขาอาจจะอ่าห่างหายกันไปอีกแล้วก็ได้นะคะ มามาหายหายเนาะ อ่ะเรามาดูกันต่อค่ะ ขอดูหน่อยค่ะว่า เรื่องราวความรักของคุณคนโสดนะคะในช่วงเดือนนี้นะ จะมีใคร เข้ามาในความสัมพันธ์ของคุณบ้างใครจะเข้ามาจีบคุณหรือว่าคุณจะไปจีบใครคะ ขอดูหน่อยจะมีใครเข้ามาไหม โอ้ห้าไม้เท้า Lover นะคะอาจจะมีชาว อาจจะมีชาวราศีมิถุนเข้ามาก็ได้นะคะ Justice อ่ะอาจจะมีชาวราศีตุลเข้ามาก็ได้นะคะ Queen ถือดาบ และ The Tower อืม ถ้าถามว่าจะมีใครเข้ามา ในความสัมพันธ์ของคุณในช่วงนี้ไหมมันก็มีอยู่นะเนี่ย ชาวมิถุนชาวตุลหรืออาจจะเป็นชาวธาตุลมก็ได้นะคะเนี่ยมิถุนตุลกุมเนาะหรืออาจจะเป็น หรือว่าอาจจะเป็นเหมือนกับ เออมันเป็นสถานการณ์ความรักที่แบบ ในบางท่านนะมันเป็น Lover มันเป็นรักทางเลือกอะ เหมือนว่า ฝั่งคุณหรือฝั่งใครคนนั้นน่ะอาจจะมีตัวเลือกทางเลือกในความสัมพันธ์ที่แบบ มากกว่าหนึ่งคนก็เป็นไปได้นะแล้วก็ไม่ได้ตัดสินใจเลือกใครนะคะแต่ว่า สถานการณ์เนี้ยมันอาจจะมีการได้รับความยุติธรรมได้รับความชัดเจนมากขึ้นในความสัมพันธ์นะ ถ้าก่อนหน้านี้นะคะ คุณกับใครคนนั้นนะ เคยจบความสัมพันธ์กันไป ด้วยเรื่องของความไม่ชัดเจน ในความสัมพันธ์นะคะ ทีเนี้ยคนคนเนี้ยที่จะเข้ามาในความสัมพันธ์ของคุณในช่วงเนี้ย อาจจะมีความชัดเจนให้กันมากขึ้นก็เป็นไปได้ ถ้าก่อนหน้านี้เขาไม่เลือกคุณ สถานการณ์ในช่วงนี้เขาอาจจะตัดสินใจเลือกคุณแล้วก็ได้นะคะ หรือว่าถ้าก่อนหน้านี้คุณไม่เลือกเขา คุณก็อาจตัดสินใจเลือก คนคนนี้ คนที่คุณรู้สึกว่า เออ อยากจะจริงจังชัดเจนด้วยนะ อยากจะมีความ มั่นคงในความสัมพันธ์ให้มันมากขึ้น แต่เหมือนกับว่าในบางท่านนะคะ ตัวคุณเองนะ ก็ยังมีความแบบ ขัดแย้งนะในตัวเองนะคะ ยังทะเลาะกับตัวเองอยู่เลยนะ เป็นห้าไม้เท้าอ่ะ เหมือนกับว่ายัง ไม่รู้ว่า ไอ้สิ่งที่คุณรู้สึกในใจของคุณนะ จริงๆแล้วคุณรู้สึกยังไงกันแน่ คุณต้องการใครกันแน่ คุณต้องการคนไหนกันแน่ในความสัมพันธ์ของคุณ ใครกันคือคนที่คุณต้องการ เหมือนบางทีตัวคุณเองก็ยังแบบ มีความแบบขัดแย้งในตัวเองอยู่เนาะ เหมือนอยากจะอารมณ์แบบ เหมือนอยากมีความรักนะ แต่บางทีก็เหมือนว่ายัง ไม่พร้อมจะให้ความรักกับใคร หรือบางท่านอาจจะเป็นอารมณ์แบบ เหมือนอยากมีใครสักคน แต่ก็ แต่ก็มีอีกคนนึงอะที่คุณก็แบบ ยังรู้สึกว่าแบบ เออ ก็มีตัวเลือกทางเลือกอะ ก็เลยยังไม่รู้ว่าจะตัดสินใจเลือกใครดีนะ อ่ะ แต่ว่า มันก็อาจจะต้องมีการตัดสินใจเกิดขึ้นแล้วนะคะ เพราะว่ามันก็คงจะแบบ เออ มันก็คงจะ ไปกันแบบ สามคนก็คงไม่ได้นะ ไปกันแบบคลุมเครือไม่ชัดเจนก็คงไม่ได้แล้วนะคะ แล้วก็มันอาจจะมีการแบบว่าตัดสินใจอะไรที่มันแบบ ปุบปับฉับพลันก็เป็นไปได้ด้วยนะคะ อาจจะมีการแบบว่า เอ่อ ตัดจบนะคะ กับคนที่คุณไม่เลือกเขานะ แบบกระทันหันไปเลยก็ได้นะ คุณอาจจะแบบ เป็นความสัมพันธ์ที่แบบ มีคนคุยนะคะ มากกว่าหนึ่งคนเนาะ และคุณอาจจะแบบ อ่า ตัดสินใจเลือกแหละว่าคุณจะเลือกคนนี้ แล้วคุณก็เลยตัดอีกคนหนึ่งไปนะคะ แบบ ตัดไปเลยนะคะ เออ ตัดเขาออกไปจากชีวิตคุณเลยก็เป็นไปได้นะ ประมาณนั้น เหมือนคุณเองคุณอยากจะจบไอ้เรื่องราวที่มันแบบว่า เออ ไอ้พวกรักทางเลือกรักตัวเลือกรักเผื่อเลือกอะไรเหล่านี้ของคุณสักทีแล้วนะ เหมือนอยากจะทำชีวิตตัวเองนะคะ ให้มันมีจุดยืนในตัวเองให้มันมากขึ้นก็เป็นไปได้นะ อืม อ่ะ ทีนี้เรามาดูซิว่า ขอดูเอาคำหน่อยค่ะ สิ่งที่อาจจะเกิดขึ้นกับตัวคุณนะ ในเรื่องราวความรักนะคะ คุณคนโสดจะมีอะไรเกิดขึ้นกับคุณบ้าง The Magician นะคะ Queen ถือดาบ สิบไม้เท้า Justice ขึ้นมาอีกแล้วนะ อืม และสองดาบนะคะ พลังงานเอาคำนะคะของตัวคุณนะ เหมือนว่ามันมีทางให้คุณตัดสินใจอยู่สองทางเลือกอะ คุณต้องตัดสินใจเลือกแล้วแหละว่าจะเลือกทางไหนนะ ไม่ซ้ายก็ขวาเนาะ เพราะว่าในบางท่านน่ะ คุณอาจจะแบบเนี่ย มีคนคุยอะมากกว่าหนึ่งคนน่ะ และทีเนี้ยสถานการณ์มันอาจจะดำเนิน ดำเนินมาจนถึงจุดจุดหนึ่งแหละ ที่คุณจะต้องตัดสินใจอย่างจริงจังสักทีนะ ว่าจะเลือกใครอะ เออ บางท่านนะคะ คุณอาจจะเป็นความรู้สึกที่แบบ เออ มันมีทั้งคนเก่า มีทั้งคนใหม่เนาะ คนคุยเก่าๆ คนคุยใหม่ๆของคุณก็ได้นะ ที่ตอนนี้ตัวคุณเองอ่ะกำลังชั่งน้ำหนักชั่งใจ กำลังคิดพิจารณากำลังวิเคราะห์อยู่แหละ ว่าจะเลือกคนไหนดี จะเลือกทางไหนดี จะเลือกอันไหนดี มันถึงจะดีกับเรามากที่สุดนะ อืม และรู้สึกว่าตัวคุณน่ะน่าจะตัดสินใจได้ด้วยนะ ในสิ่งที่มันกำลังจะเกิดขึ้นนะคะ ถ้าคุณต้องตัดสินใจเลือกนะ ทางใดทางหนึ่งนะสถานการณ์ของคุณนะคะ คุณอาจจะ คนที่คุณคุยอยู่ด้วยอ่ะ เขาอาจจะเป็นคนที่ เอ่อ ตั้งกำแพงใส่คุณก็เป็นไปได้นะ คุณอาจจะไปเจอกับคนที่เขาแบบ เอ่อ แข็งแข็งใส่คุณ อาจจะเป็นคนที่แบบตรงไปตรงมาก็เป็นไปได้นะ หรือว่าอาจจะมีคนที่เขาแบบว่าเป็นคนคุยของคุณเนี่ย เขาอาจจะอยากจะได้ความชัดเจนในความสัมพันธ์จากคุณน่ะมากขึ้นก็เป็นไปได้ ถ้าคุณเป็นฝ่ายไม่ได้รับความชัดเจนจากใครคนนั้นนะ เหมือนว่าคุณจะได้รับความชัดเจนมากขึ้น แต่ถ้าตัวคุณเป็นฝ่ายที่ไม่ให้ความชัดเจนกับใครคนนั้น ก็เหมือนว่าคุณจะตัดสินใจได้นะคะ ว่า คุณจะทำยังไงกับความสัมพันธ์นี้ อืม เพราะตัวคุณน่ะเป็นคนที่ฉลาดนะ แล้วคุณก็แบบเป็นคนที่แบบ มีแผนการนะ อยู่ในหัวสมองของคุณอยู่เสมอนะคะ ไพ่ Justice บางท่านนะคะ อาจจะเป็นคนที่แบบ แต่งงานแล้วมีครอบครัวแล้วนะคะ Justice เนี่ยมันอาจจะหมายถึงการที่บางท่านนะอาจจะอยู่ในขั้นตอนของการแบบทำเรื่องหย่าร้างนะคะ ก็เป็นไปได้เนาะ เพื่อที่จะแบบ ให้ตัวคุณเองนะคะ เป็นคนโสดนะ แบบสมบูรณ์แบบนะคะ แล้วก็จะได้ตัดสินใจนะคะ ในความสัมพันธ์ของคุณให้มันจริงจังดัด เอ่อ จริงจังชัดเจนกันไปเลยเนาะ เออ เพราะว่าคนที่คุณดีลอยู่ด้วยเขาอาจจะไม่ค่อยโอเคก็ได้นะคะ ถ้าคุณ ยังเป็นคนที่แบบมีพันธะของคุณอยู่นะ เรามาดูไพ่ค่ะว่าไพ่อยากจะบอกอะไรเพิ่มเติมนะคะ ในความสัมพันธ์นี้ ไพ่มีอะไรอยากจะบอกเพิ่มเติมบ้างคะ เด็กถือไม้เท้า สิบถ้วย The Empress เจ็ดไม้เท้านะคะ และเจ็ดเหรียญ อืม ทำไมพลังงานมันไปในทิศทางที่แบบว่าเหมือนว่าตัวคุณน่ะ เหมือนตัวคุณน่ะก็เป็นคนที่ มีคนที่ เป็นที่หนึ่งในใจของคุณเนี่ยแหละ เหมือนว่าน่าจะเป็น คน คนที่แบบมามาหายหายอ่ะ คนที่แบบ รักๆเลิกๆอ่ะ แต่คุณก็ยังคงรู้สึกว่าคนคนนี้เขาเป็นที่หนึ่งในใจของคุณอยู่นะ แล้วคุณกับใครคนนี้นะคะ น่าจะ เอ่อ บางท่านนะคะ คุณกับเขาอาจจะเคยเป็นครอบครัวด้วยกัน หรือว่าอาจจะเคยได้อยู่ร่วมกัน อาจจะเคยมี โมเมนต์ดีๆนะคะ มีวันเวลาดีๆร่วมกันมาก่อนเนาะ เพราะว่ามันมีทั้งสิบถ้วยทั้งเจ็ดเหรียญน่ะ เหมือนว่าคุณน่ะพยายามจะสานความสัมพันธ์กับคนคนนี้มา แบบ ประมาณนึงแล้วแหละ มันใช้เวลาร่วมกันมานานระยะหนึ่งแล้วนะ แต่ว่าความสัมพันธ์ของคุณกับเขาว่ามันอาจจะมีอุปสรรคปัญหาจุกจิกนะคะเข้ามาเนาะ ทำให้คุณรู้สึกว่าแบบ มันมีอุปสรรคเยอะอะ แต่ว่าตัวคุณเองเหมือนว่าคุณก็ยังอยากจะต่อสู้ฟันฝ่าอุปสรรคในความสัมพันธ์นี้ไปอยู่นะ อืม ดูแล้วเหมือนกับว่า มันอาจจะเป็นการที่แบบถ้าคุณเนาะมีแบบไป เอ่อ ก่อนหน้านี้คุณอาจจะแบบ เอ่อ ห่างหายนิ่งเงียบกับ ใครคนหนึ่งไป แล้วคุณก็แบบไปเริ่มความสัมพันธ์อะไรกับคนใหม่ๆเนาะ มันก็เป็นไปได้นะคะว่าคุณก็อาจจะแบบตัดความสัมพันธ์ของคุณกับคนใหม่ๆของคุณน่ะ ตัดออกไปนะคะ แล้วก็คุณเหมือนกับว่าคุณอยากจะกลับมาโฟกัส กับคนเก่าคนเดิมของคุณแล้วอะ คนที่คุณ เนี่ยยังให้เขาเป็นที่หนึ่งในใจของคุณอยู่อะ เพราะคุณรู้ เอ่อ เพราะคุณรู้สึกว่า ความสัมพันธ์ของคุณกับเขาว่ามันเป็นอะไรที่แบบมันมีการ เอ่อ ลงทุนลงแรงลงความรู้สึกในความสัมพันธ์นี้ไปแล้วอะ แล้วคุณไม่อยากเสียเขาไปอะ เหมือนคุณอยากจะลุกขึ้นมาสู้อีกครั้งหนึ่งนะ เพื่อที่จะให้ได้คนคนนี้กลับคืนมา ในความสัมพันธ์ของคุณอีกครั้งหนึ่งอะ อืม แล้วถ้าคุณกับใครคนนั้นนะมีการแบบว่า เอ่อ ตัดจบกันไปเนาะ มันก็อาจจะมีการได้ติดต่อสื่อสารพูดคุยอะไรกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ จะมีการพยายามในความสัมพันธ์นี้กันอีกครั้งหนึ่งอะ อืม ดูแล้วพลังงานคุณคนโสด ที่คุณโสดอยู่เพราะว่าคุณ ยังอยากจะกลับไปสานความสัมพันธ์กับ คนเก่าๆของคุณนั่นเองเนาะ ขอไพ่ Romance Angel หน่อยค่ะ ไพ่อยากแนะนำอะไรเพิ่มเติมให้กับเพื่อนๆบ้างคะ ว้าว ฮันนีมูน Calling in your soulmate นะคะ และ Engagement ว้าว สิ่งที่ไพ่เขาอยากแนะนำเพิ่มเติมนะคะ เหมือนกับว่าความสัมพันธ์ของคุณนะ กับ ใครคนนั้นน่ะ เออ รักๆเลิกๆเนี่ย เดี๋ยวก็วนกลับมาหากันใหม่เนาะ แล้วมันก็อาจจะมีการแบบว่า ได้มาพูดคุยนะคะ ได้มาพยายามในความสัมพันธ์นี้กันอีกครั้งนึงแหละ แล้วก็อาจจะมีการให้สถานะให้ความชัดเจนนะคะ ในความสัมพันธ์นี้กันมากขึ้นเนาะ ถ้าก่อนหน้านี้นะคะ มันเป็นความสัมพันธ์ที่มันไม่ชัดเจนเนาะ เป็นอะไรที่แบบมันไม่ยุติธรรมในความสัมพันธ์นะคะ มันก็จะมีการให้สถานะกันมากขึ้น มีความชัดเจนกันมากขึ้น มีความยุติธรรมกันมากขึ้น อาจจะมีการได้ไปใช้เวลาท่องเที่ยวเดินทางด้วยกัน ได้มีช่วงเวลาดีๆร่วมกันนะคะ อีกครั้งหนึ่งเนาะ แต่ถ้าใครนะคะที่แบบว่าไม่ได้รอคอยคนเก่าๆของคุณนะ ก็ขอให้คุณนะคะ อธิษฐานนะ ถึงโซเมทของคุณนะคะ ตั้งจิตอธิษฐานนะ ให้คุณแบบได้พบเจอกับคนที่เป็นคู่โซเมทของคุณในเร็ววันนะคะ แต่ดูแล้วว่าเหมือนนั่นแหละ อืม พอคุณแบบไปคุยกับคนอื่น พยายามจะไปเริ่มความสัมพันธ์กับคนใหม่ๆอ่ะ คนคนนั้นก็อาจจะไม่ใช่เนอะ คุณก็อาจจะรู้สึกแบบ เออ มันคุยแล้วแบบมันไม่โอเคอ่ะ คุณก็เลยแบบ บอกจบเขาไปนะ แล้วก็แบบอยากจะกลับมาพยายามกับความสัมพันธ์เก่า กับคนเก่าคนเดิมของคุณอีกครั้งหนึ่งนั่นแหละ ดูแล้วคนใหม่ๆเข้ามาอาจจะไม่ work เท่าคนเก่านะ ของคุณเนี่ย อ่ะ ขอไพ่ Magical Time หน่อยค่ะ ไพ่อยากแนะนำอะไรเพิ่มเติมให้กับเพื่อนๆคะไพ่ Creation นะคะ อ่ะ ในความรักความสัมพันธ์นะคะ มันก็ต้องมี เอ่อ ความสร้างสรรค์ด้วยนะ ถ้าคุณทั้งสองคนนะคะ คุณกับใครคนนั้นนะ ที่แบบเนี่ยรักๆเลิกๆกันมาเนี่ย อ่ะ พอถ้าครั้งนี้นะ ถ้าคุณแบบได้วนกลับมาปรับความเข้าใจอะไรกันใหม่นะคะ ในความสัมพันธ์นี้นะ มันก็อาจจะต้องมีเอ่อความสร้างสรรค์นะคะ ในความรักความสัมพันธ์ให้มันดียิ่งขึ้นนะ อาจจะเป็นการที่แบบว่า เอ่อ มาเริ่มต้นกันใหม่ ทำวันนี้ร่วมกันใหม่อ่ะ ให้มันเป็นวันที่ดีร่วมกัน ให้มันเป็นอะไรที่แบบได้รู้สึกดีนะ ในความรักร่วมกันอีกครั้งหนึ่งอ่ะ โอ้ มันต้องแบบร่วมด้วยช่วยกันนะ สองคนนะคะ จับมือนะ ฟันฝ่ากันไปนะคะ พยายามสร้างสรรค์ความสัมพันธ์เนี้ย ให้มันเป็นอะไรที่แบบทำทุกวันให้มันเป็นวันที่ดีอ่ะ ของคุณกับเขาอ่ะ ประมาณนั้น โอเค อ่ะ พลังงานความรักนะคะของเพื่อนๆชาวโสดของเรานะคะ ในช่วงมกราคมนี้คุณก็อาจจะไม่โสดแล้วก็ได้นะ อืม ดูแล้วอะเหมือนจะไม่โสดนะ <laughs> แต่มันก็คงจะต้องแบบว่า ฟันฝ่าอุปสรรคกันไปนะคะ เพราะว่าสิ่งที่คุณแบบ มุ่งหวังแล้วก็รอคอยอยู่อะ เหมือนคุณเองคุณก็อยากจะ ได้พบเจอกับความรักที่มันดีเนาะ อยากจะแบบมีความสุขความสมหวังในความรักนะคะ กับใครคนนั้นเนาะ ที่คุณเองก็เฝ้ารอเขาอยู่แหละ อ่ะ สู้ๆนะคะเพื่อนๆ โอเคค่ะ คลิปนี้ก็เป็นประมาณนี้นะคะ ก็ฝากเพื่อนๆนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe นะคะ แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆจากทาง Channel นี้กันนะคะ คลิปนี้ก็ขอลากันไปก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ